ที่เสียสละร่วมแก้ไข ปัญหาเพื่อชุมชนมีเป้าหมาย
พร้อมพัฒนามีความรู้คู่คุณธรรม
และนี่คือสงขลาครับ นครศรีธรรมราช
สร้างความคิดพลังบวกแล้วลงมือทำด้วยความเสียสละชุมชน
นครศรีธรรมราช ต่อไปสุราษฎร์สุขภาวะของครอบครัวและชุมชน มุ่งมั่นตั้งใจเสียสละเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม
ราชการจังหวัดสงขลานะครับ พัฒนาการสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดคีรีขันธ์ ผู้แทนหน่วยงานภาคีกรมสุขภาพจิต ประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัดนะครับ ได้ดำเนินโครงการส่งเสริมสุขภาวะสารกับครอบครัว สร้างแรงบันดาลใจ ขยายบทเรียนดูแลสุขภาวะทางลา จังหวัดปัตตานี จังหวัดพังงา จังหวัดการที่ผ่านมา ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงาน วิชาการระดับภาควัฒนธรรม ความเชื่อและความเข้าใจที่แตกต่างกัน
ครับ เราคือ Change Agent ในภารกิจแล้วหายเหนื่อยเหมือนปลิดทิ้ง ก่อนเราจะเข้าสู่พิธีเปิดอยากที่ไหน ก็ใจเดียวกัน มุ่งมั่น
แล้วต่อไปวันที่ 23 24 เรามาติดตามไปด้วยกันนะคะ
ครับนะครับนี่คือปณิธานอีกสองครั้งครับ เราคือผู้สร้างการเปลี่ยนแปลง อีกครั้งครับคือผู้สร้างการเปลี่ยนแปลง เอาเยยาวๆ
Change Agent Forum ตอน คนใต้ยัดได้และครอบครัวภาคใต้ ซึ่งดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2559 ร่วมโครงการ เริ่มจากจังหวัดสงขลา นครศรีธรรมเยาวชน ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ กลุ่มเพื่อน
เทศบาลนครสงขลา สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลา ยินดีด้วยนะครับนี่คือหน่วยงานที่มีส่วนในการขับเคลื่อนสำคัญครับแล้วมาต่อไปจังหวัดปัตตานี
จากทุกๆจังหวัดนะครับ ซึ่งมาด้วยกันในหลายจังหวัดด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าได้มาเป็นภาคีเครือข่ายนะครับ ผมดูจากการที่พวกเราได้ทำกิจกรรมกันมาได้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย เราก็ต้องมาช่วยกัน เรื่องของสังคมที่ผมพูดถึงในเรื่อง
กับเด็กๆและครอบครัวชุมชนครับ ช่วยยิ้มกับหัวใจด้วย
คนพวกนี้ค่ะให้มีความรู้ความเข้าใจแล้วก็ไปนำมาถ่ายทอดได้ ส่วนนี้จะเป็นสมทบ 30% นี่จากส่วนอปพ
จากพื้นที่
แล้วเขาเอาคนมาด้วยไหม
มาจากของเขา
เอาคนมาด้วยไหม
มีมาด้วยครับ
ด้วยค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นกอง
เป็นอาสา
จริงๆแล้วที่ต้องเข้มแข็ง
สวัสดิ์กองการศึกษา
เหล่านี้เนี่ยก็ไปขยายกับคนรอบข้างกับที่ทำงานให้ดีกว่านั้นนั่นคือว่ามันกลายเป็นวัฒนธรรมในพื้นที่สื่อสารเชิงบวกได้